โอเคครับ ต่อไปขอเชิญเชอเอมครับ La Miss Grand Spain Susana on the stage for photo session to all the winners.
แล้วอย่างอันนี้คือไม่ได้มีแต่แบบนักเต้นเลยมีนักเต้น น้องๆหน้าใหม่หลายๆคนสมัครเข้ามาร่วมด้วยเป็นการเปิดโอกาสเนาะ
Up there, upstairs. และว่าต้อนรับว่าที่ Miss Grand เชียงราย 2025 ชยาธนุสรพัฒน์
ลูกไปแล้ว พี่ฟ้าแม่มาหา
ยิ้มครับยิ้ม
ยิ้มครับยิ้ม
ขอบคุณครับ ต่อไปครับขอเชิญน้องๆโอเดซี่ ขอเชิญโอเดซี่มาแล้ว
พี่ฟ้าหล่อมาก
อะไรสวยค่ะ
สวยเหรอโลโล
พี่มุกสวยมาก
หล่อมาก
โอ้ย
Si Charlotte. Charlotte yun na ya.
น่า go to toilet maybe.
Maybe. Nasaan na yung bata ko? Ayun na siya.
ทุกคนมองกล้องครับ
น้องชาเข้าห้องน้ำเหรอ หนูก็ไม่รู้อ่ะ หนูไม่รู้เลย
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวขอเชิญอยู่ต่อเดี๋ยวขอเชิญคุณนวัดนะครับร่วมถ่ายภาพกับพวกเรา ตรงกลางแบบนิดนึงตรงกลางสเตฟานีเจนิส
พี่ฟ้า
มองกล้องจ้า
อ้าววันเนี้ย
ลูกจ๋า
รอเจอนะ รอเจอ
อีกชั้น
ไปส่งรับส่งได้
กล้องแม่
พี่ฟ้าสู้ๆนะให้พวกหนูได้เจอนะ
พรุ่งนี้เราเจอกันอีก พรุ่งนี้ไม่ได้เจอ
ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้ามีของให้ได้ไหม เอาของไปของ
พี่ฟ้าหุ่น firm มาก หุ่น firm ขึ้นปะ
พี่ฟ้า
โอเค เดี๋ยวน้องที่ได้ตำแหน่ง standby อยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยว
พี่ฟ้าผอมลงไหมอ่ะ ผอมลงใช่ปะ
หุ่น firm ขึ้นนะ อะไรอ่ะ แกทำอะไร
พี่เต๋าพี่เต๋า
อะไรดูดิ เอามาดูดิ
น้องๆเดี๋ยวรออยู่บริเวณนี้รอสัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
รอลูกหมูกับนั่นไงชาชาชา ชาอยู่ข้างหลังโทษนะคะโทษนะคะ
เขายืนมองอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วอ่ะ เราไม่อยากตามอ่ะ เขาเท่อ่ะเขาหล่อครับ
คิดถึงอ่ะ
มันไม่ได้เจอนาน
เย้ คิดถึงสุดๆเลยโอ้บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบายรอดูคนแล้วนะ รอนะ รอเลย17รอดูคนแล้วนะ รักษากระดูกกันด้วยนะอ๋อไม่ได้
ฮะ
พักผ่อนด้วยนะ
ลืมหน้าแกแล้วอ่ะ ไม่ได้เจอนานอ่ะ เอ้ยน่ารัก เจอแต่หน้าหน่วย ขอตีลังกาสองรอบค่ะ
ตีลังกาให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ย เอ้ยน่ารักจังลูก
บอกให้ทำอะไรก็ทำ